ในประเทศนี้ค่ะท่านประธานที่วันนี้บ่อนยังผิดกฎหมายอยู่การพนันยังผิดกฎหมายอยู่แต่ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าผู้มีอำนาจหลายๆคนก็เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ไปรีดไถนะคะเก็บสวยเอาจากเจ้าของบ่อนเอาจากเจ้ามือหวยเอาจากเจ้าของตู้สล็อต ทำไมคะ เราถึงไม่เอาเงินในจำนวนนี้เนี่ยเข้ามาเก็บเป็นภาษีแล้วก็เอามาพัฒนาประเทศของเราแทนที่จะไปอยู่ในมือของใครก็ไม่รู้ทำไมเราไม่ให้รัฐเข้ามาจัดการดูแลสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นระบบทำให้มันถูกต้องค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองและหนองแขมค่ะขอร่วมอภิปรายนะคะในญัตติ เกี่ยวกับการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรจริงๆแล้วดิฉันก็คิดว่าชื่อนี้นะคะอาจจะไม่ตรงนักไม่แน่ใจว่าเราจะกระมิดกระเมี้ยนกันทำไมสิ่งที่เราอยากที่จะทำจริงๆก็คือการทำให้บ่อนการพนันที่อยู่ใต้ดินนั้นนะคะขึ้นมาอยู่บนดินและเก็บภาษี นะคะสิ่งเหล่านี้ให้มันถูกกฎหมาย ดังนั้นก็คิดว่าชื่อไม่ตรงนักนะคะ สิ่งที่เราต้องพูดถึงกันค่ะท่านประธานเนื่องจากว่าพรบนะคะการพนัน หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าพรบการพนันเนี่ยเป็นหนึ่งในพรบที่มีความเก่าแก่นะคะมากที่สุดเพราะว่ากำเนิดในพุทธศักราชพ.ศ. นะคะ2478เรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยในปี 2475 นะคะกฎหมายนี้เกิดหลังจากการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะคะ3 ปี ในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลอยู่เลยนะคะผลัดไป3แผ่นดินแล้วนะคะกฎหมายนี้ยังไม่ถูกแก้ไขเลย ผู้ที่นะคะ ออกกฎหมายค่ะยังเป็นเจ้าพระยาอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะเจ้าพระยายมราชนะคะแล้วก็พลเอกนะคะ ยังเป็นเจ้าพระยาอยู่เลยค่ะยุคนั้นนะคะซึ่งผ่านไปตอนนี้ก็เกือบจะ90ปีแล้วแต่ว่ากฎหมายยังไม่ถูกแก้ไขค่ะดิฉันคิดว่า ไม่ว่าจะเป็น กฎหมายนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ควรที่จะปรับให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยแต่ก็ต้องพูดกันตรงๆค่ะท่านประธานเรื่องนี้นะคะเรื่องการพนันคนชอบก็ชอบมาก แต่คนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยแต่ละคนก็มีเหตุผลของแต่ละคนแตกต่างกันไป ดังนั้นนะคะ เราต้องหาข้อสรุปตรงกลางที่ยอมรับร่วมกันได้ก่อนเพราะว่าสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือว่า ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเรื่องการพนันนะคะ ตั้งแต่บ่อนสล็อตโป๊กเกอร์หวยนะคะยี่กี จะใต้ดินบนดินบาคาร่าน้ำเต้าปูปลาไก่ชนปลากัด ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ สังคมเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้จริงๆค่ะท่านประธาน ดิฉันเชื่อว่าสสนะคะ400คน400เขตนะคะที่ดูแลในแต่ละพื้นที่แต่ละคนก็จะเจอปัญหานะคะการพนันในรูปแบบที่มันแตกต่างกันไปดังนั้นดิฉันคิดว่าควรที่จะมีพื้นที่ในการที่จะศึกษาเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังว่า ในแต่ละการพนันแต่ละชนิดเนี่ยท่านจะเอายังไงจำกัดผู้เล่นไหมเก็บภาษีอย่างไรเปิดอย่างไรนะคะให้มันวินวินทุกฝ่าย เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะท่านประธาน เงินที่อยู่ในระบบนะคะการพนันหรือว่าในระบบใต้ดินเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีกี่บาทนะคะ แต่เรารู้ว่าคนที่เป็นเจ้าของบ่อนเจ้าของเนี่ยค่ะยี่กีไก่ชน คือเราเห็นทุกคนร่ำรวยเงินทองหมดเลยนะคะถ้าสิ่งเหล่านี้รัฐสามารถเข้าไปเก็บภาษีได้นะคะ จะสามารถสร้างรายได้ให้รัฐเท่าไหร่ เมื่อกี้เพื่อนสมาชิกผู้เสนอก็ได้พูดถึงตัวเลขที่สิงคโปร์หรือว่าเวียดนามหรือว่าสหรัฐไปแล้วนะคะ และ ในประเทศนี้ค่ะท่านประธานที่วันนี้บ่อนยังผิดกฎหมายอยู่การพนันยังผิดกฎหมายอยู่แต่ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าผู้มีอำนาจหลายๆคนก็เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ไปรีดไถนะคะเก็บสวยเอาจากเจ้าของบ่อนเอาจากเจ้ามือหวยเอาจากเจ้าของตู้สล็อต ทำไมคะ เราถึงไม่เอาเงินในจำนวนนี้เนี่ยเข้ามาเก็บเป็นภาษีแล้วก็เอามาพัฒนาประเทศของเราแทนที่จะไปอยู่ในมือของใครก็ไม่รู้ทำไมเราไม่ให้รัฐเข้ามาจัดการดูแลสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นระบบ นะคะ ทำให้มันถูกต้องค่ะ เหมือนกับเรื่องสุรานะคะเรื่องบุหรี่ทุกคนก็บอกว่าไม่ดีทุกคนก็บอกว่าผิดศีลแต่ในเมื่อเราปฏิเสธไม่ได้เราก็เก็บภาษีมันค่ะอย่างสุรานะคะบุหรี่เราก็มีสิ่งที่เรียกว่าภาษีบาปเราอาจจะเลียนแบบโมเดลนี้ก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วดิฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยกับชื่อภาษีบาปนะคะเราไม่ควรที่จะไปเบมคนที่นะคะมีรสนิยมที่แตกต่างกับเราแบบนั้น โมเดลที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวดิฉันเชื่อว่ามีเพื่อนสมาชิกหลายๆคนก็จะพูดถึงแต่ดิฉันอยากจะพูดถึงเรื่อง โป๊กเกอร์นะคะทัวร์นาเมนต์ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยฉันก็ติดตามนะคะเพราะว่ามีคนไทยที่มีชื่อเสียงหลายๆคนนะคะขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหายเพราะว่าท่านก็ไปสร้างชื่อเสียงนะคะในการที่เป็นโปรโป๊กเกอร์อย่างเช่นป๋าเต็ดนะคะหรือว่าโปปุณณัท หรือว่าคุณสิทธาธิวารี หลายท่านนี้ก็ไปเล่นนะคะเรียกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น e-sport เป็นกีฬานะคะขออภัยเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะโป๊กเกอร์ซึ่ง มันก็ทำรายได้ให้ประเทศเขาเพราะว่ามีทั้งคนที่จองตั๋วเพื่อไปเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นะคะแล้วก็บางคนก็ไปเล่นขำๆค่ะเหมือนกับไปผ่อนคลายแล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะคะหลายคนก็ไปเล่นจริงจังหลายคนก็ซื้อตั๋วเพื่อไปดูนะคะไปดูโปร ในการเล่นในการบลัฟกันในการที่ดูสิ่งเหล่านี้ให้มันเหมือนเป็นกีฬานะคะและ ท่านประธานคะอย่างใน YouTube เนี่ยการถ่ายทอดสดหรือว่าการถ่ายทอดการแข่งขันเนี่ยก็มีคลิปนะคะในการที่เข้าชมเนี่ยถ้าเป็นของต่างประเทศในทัวร์นาเมนต์ที่ดังๆก็หลายล้านหลายล้านยอดวิวนะคะต้องยอมรับว่ามันมีคนที่ เล่นหรือว่าสนใจอยู่ในตรงนี้จริงๆดังนั้นที่ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยนกันแล้วนะคะในสังคมนี้ไหนๆเราปฏิเสธมันไม่ได้เราก็เอามันขึ้นมาพูดให้มันถูกต้องตามกฎหมายมาใส่หลักเกณฑ์นะคะให้มัน เป็นไปตามกฎระเบียบให้มันเป็นไปตามระเบียบในสังคมนะคะแล้วก็เก็บภาษีมันให้ถูกต้องเอาเงินที่มันอยู่นอกระบบเอาเงินที่เป็นส่วยนะคะที่รีดไถกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะเข้ามาบริหารงานนะคะแล้วก็ทำให้มันเป็นคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาอาจจะเสียประโยชน์จากสิ่งนี้ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายศิรินทร์ สงวนสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคก้าวไกลเขตตลิ่งชันและเขตทวีวัฒนาครับ วันนี้ครับผมมาอภิปรายสนับสนุนญัตติการตั้งกรรมการวิสามัญเพื่อพิจารณาเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร เพื่อแก้ไขปัญหาบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศครับ เริ่มแรกนะครับผมอยากจะมาทำความเข้าใจนะครับว่า Entertainment Complex มันคืออะไรครับ มันคือสถานบันเทิงแบบครบวงจรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหารสวนสนุกธุรกิจบันเทิงหรือธุรกิจบริการต่างๆรวมไว้ที่เดียวกันไม่ใช่แค่คาสิโนอย่างเดียวครับ ผมขอยกตัวอย่างเมืองลาสเวกัสรัฐเนวาดาในสหรัฐอเมริกานะครับผม เมื่อก่อนนะครับประมาณ90ปีที่แล้วนะครับเป็นแค่เมือง เป็นแค่ทะเลทรายนะครับเป็นผืนทะเลทรายว่างเปล่านะครับผมเวลาผ่านมานะครับตอนนี้เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องโรงแรมคาสิโนขึ้นเต็มไปหมดครับจนได้รับฉายาว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลครับ ทั้งหมดนี้นะครับคงเกิดขึ้นไม่ได้นะครับผมถ้ากฎหมายสภานิติบัญญัติของรัฐเนวาดาไม่ได้ออกให้การพนันสามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายครับ ในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับท่านประธานเชื่อไหมครับว่า รัฐเนวาดานะครับสามารถกวาดรายได้จากคาสิโนเนี่ย ถึง 30,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับผมหรือถ้าเทียบเป็นมูลค่าเงินไทยเนี่ยคือ 1 ล้านล้านบาทนะครับ จากสไลด์ที่ผมทำมานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นนะครับผมคือจะอธิบายว่า รายได้เกือบ 50%นะครับ มาจากการพนันนะครับผมแต่รายได้อีก 50%เนี่ยมาจาก บริการทางอ้อมอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจองโรงแรมหรือ การบริการอย่างอื่นนะครับผม ซึ่งมันถึงสำคัญมากนะครับ ที่เราต้องทำเป็น entertainment complex เพราะว่ารายได้มันมาจากทุกทางครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าโครงการแบบนี้สามารถเกิดขึ้นในประเทศไทยได้นะครับ เราจะมีเงินไหลเข้าประเทศเราเยอะขนาดไหนนะครับ ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลมานะครับผมจากปีที่ผ่านมานะครับลาสเวกัสนะครับทำเงินได้ 30,000 ล้าน30,000 ล้านเหรียญใช่ไหมครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาประมาณ 40 ล้านคนครับ ถ้าเราหารดูเป็นรายได้ต่อหัวนะครับ เราก็จะเห็นว่ารายได้ต่อหัวเนี่ยสูงถึง 750 ดอลหรือประมาณ 27,000 บาทต่อคนนะครับผม ซึ่งถ้าเราลองมาคำนวณย้อนกลับดูนะครับ ประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวอยู่ 30 ล้านคนใช่ไหมครับ ถ้า 30 ล้านคนเนี่ยมีคนมาเข้าคาสิโนสัก 30%นะครับ โดยที่มีรายได้ต่อหัวอยู่ประมาณ 27,000 ประเทศไทยเราจะสร้างเงินจากการเปิด Entertainment Complex ได้สูงถึง 250,000 ล้านบาทนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้นะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ย การพนันมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยเป็นนานแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามม้า หวยใต้ดิน หวยบนดิน ไก่ชนนะครับบ่อนไก่ วงไพ่หรือว่าบ่อนคาสิโนที่เปิดกันอย่างโจ่งแจ้งทั้งๆที่มันผิดกฎหมาย ซึ่งสถานที่พวกนี้มันเป็นศูนย์รวมของธุรกิจสีเทาและผู้มีอิทธิพลนะครับ ถ้าเราสังเกตดูสิครับว่าทุกข่าวรายวันนะครับ เราเห็นบ่อยมากเลยการบุกเข้าทำลายบ่อนคาสิโน ทั้งๆที่มันผิดกฎหมาย และเราสังเกตเราอดสงสัยไหมครับว่าเงินเหล่านี้ มันเข้าไปอยู่ในกระเป๋าใคร แน่นอนครับ เงินส่วนมากนะครับ ก็ไหลออกตามตะเข็บชายแดนเราไม่ว่าจะเป็นชายแดนพม่าหรือชายแดนเขมรนะครับ ขอโทษนะครับชายแดนกัมพูชานะครับผม จากปัญหาที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ผมว่าเราสามารถแก้ไขได้ปัญหาได้ง่าย ๆ ครับ คำตอบมันอยู่ตรงหน้าเราครับคือ Entertainment Complex ครับ ซึ่งรัฐควรจะเข้ามากำกับดูแลให้มันโปร่งใสทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเติบโตขึ้น คนมีรายได้มากขึ้น สร้างงานสร้างอาชีพ ให้เงินไหลเวียนอยู่ในระบบ ให้มันเกิดการลงทุนในพื้นที่ ผมทราบดีนะครับว่าสังคมไทยเป็นสังคมเมืองพุทธนะครับ เรามีการคำนึงถึงเรื่องจริยธรรมและศีลธรรมอันดีงาม แต่เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าบ่อนการพนันมันมีอยู่ทุกแห่ง ธุรกิจเหล่านี้เป็นธุรกิจที่ทุกคนทราบกันดีว่าใครอยากจะเปิดนะครับ ก็ต้องมีการจ่ายสวยจ่ายเงินใต้โต๊ะกันต้องมีการข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐต้องมีการรับสินบนนะครับผมนะครับจึงคิดว่าเราควรหาแนวทางทำให้มันถูกต้องทำให้มันโปร่งใส หยิบรายได้เหล่านี้ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะ ให้มันเป็นรายได้ของรัฐ เราควรมีแนวทางที่ชัดเจนตรงไปตรงมาตรวจสอบได้ ผมเชื่อว่าเราควรจะเปิดใจรับ Entertainment Complex ให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ